ปอกุ้งเผาราชพฤกษ์ครับ ไปไหม มาผมไหม มาบอบิ๊กไหม มาไหมมาไหม เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย มีโจโมะครับมีโจโมะ มีบักโกโด ผมมีบักโกโดครับ เสียผู้หญิงผู้ชายยังอยู่นี่ ผมมีบักโกโด หูจะว่าบักโกโดคนหูจะว่า น้ำไม่ใช่วะกินน้ำมาค่ำนะ คำถามแต่ละมื่อแตละเดย์ แต่ละมื่อแตละเดย์ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับพนะโอ้โห ข่อยเมียนะ ย้อนมักอ้ายลายบาปตายก็สร้างเถิดนา ไปแย่งเขามาเวรกรรม อย่างก่อนเราวางเนี่ยก็ มุ้ยแป้งท่าบ่ท่าแม่ดอกแป้งหนาธรรมศาสตร์เนี่ยนะพี่น้องเนาะ ใส่นาฬิกาก่อน เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เป็นกระเทยค่ะ เป็นกระเทย ปอกุ้งเผาราชพฤกษ์ครับวันนี้ วันศุกร์คนน่าจะเยอะนะ วันพฤหัสบอก ไม่ทาแป้งทาอะไรเลยเนี่ย โอ้ยคือผู้หญิงเตะ วันนี้ชุดวันนี้นะครับผม วันนี้เราไปแอวเหนือกันนะจะไปไหว้พระจากขึ้นไปบนดอยเพื่อนๆต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปขึ้นดอยเอาสัก 2-3 วัน พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมันพอไปถึงมันก็ยิ้มให้กันและบอกให้รีบตามมันขึ้นบ้านไปก่อน จู่ๆมันก็หันมายิ้มและบอกว่ามีจักกิมกับโต๊กโตอยู่ในห้องนอน ไอ้เราก็ไม่รู้มาก่อน ซ้อมเพลงไหมก่อนสิร้องเพลงนี้ จะร้องเพลงนี้เมื่อไหร่ ไอ้ที่อยู่ในห้องนอนนะมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้ เขาก็เป็นหน้าแดงๆคือเป็นแก้มแดงๆธรรมศาสตร์บ่ อันนี้แว่นตาคุณลูกแก้วซื้อให้จะพกตลอด จะใส่ถุงไว้ตลอดติดตัวตลอดอันนี้ของ คุณลูกแก้วซื้อให้ครับ อันนี้พี่แก้วซื้อให้ผมเองครับ พี่แก้วซื้อให้บอสบิ๊กครับ บาย อะบาย เก็บไว้อย่างดีติดตัวตลอด คุณลูกแก้วซื้อให้ อยู่หมองเก่าบ่ล่ะคน เงินหัวแตกเบิดเลย FC ข่อยก็ได้ ยังไม่อยู่ให้ข่อยไปสั่นไปนี่ท้อ หาเวลาก็สิไปเองดอก ถึงเวลามันก็จะไปเองของมันอันไหนก็ตามสร้างมันพี่น้องกดติดตามไปนะ กดติดตามไว้ยังนี่เวลาผมไลฟ์สดมันจะไม่พลาดกดติดตามไว้ยังเวลาผมไลฟ์สดมันจะได้ไม่พลาดพรีเซนเตอร์ครับพรีเซนเตอร์สินค้าแบรนด์เดียวกันกับพี่อ้ำพัชราภาคนเด้ บ่ธรรมดาเด้ มีหลายกลิ่นอยู่พี่น้องมีหลายกลิ่นอยู่นะครับ กลิ่นนี้ฉีดทำดีมัน เวลาผู้สาวโอเลเล่มันจะได้แบบหอมๆ อันนี้พกไปด้วยยาสีฟันฟินเดน พกทุกที่นะครับ ฟินเดนไปทุกที่ทั่วไทย ฟินเดนทั่วไทยครับ ฉีดน้ำหอมเลยว่าเวลาอันนี้มันโอเลเล่มันจะได้หอมๆ คือเป็นหนักๆคือเป็นหนักเป็นหากระเป๋า มันความเพียบพร้อมอีหยังดอก อยู่อ่านฟินแลนด์ พวกแบ่งไม่เบียดบ่ล่ะ พูดมาลำจำใจ โอ้ยนี่ครับกุญแจบ้าน ถ้าปากจะโบกก่อน ไปขึ้นเครื่องครับวันนี้ปอกุ้งเผาราชพฤกษ์ พี่โนดสิมาหาบ่เนาะมื้อแรกเนาะป้าป้าจะมาหาไหมเนาะ ป้าป้าข่อยไหม ผู้เบาโนดนาฬิกาพ่อโนดบ่ ว้าวไปแดนกิมจิ ทำอะไรเนาะ ไปอันนี้ครับ ผมไป relaxing กิ้งจิ้งกิ้งจิ้ง ไปพักผ่อนครับ กลับมาก็เลยได้ดังไหมเนาะ กลับมาก็เลยได้จมูกใหม่ เซอร์ไพรส์ FC บอกแกมารอถาม กลับมาก็เลย มีจมูกใหม่ แอนหน้าใหม่ทั้งชุด ชีวิตใหม่ที่มีหน้าใหม่ กลับมานี่บอกเว้ย แจ็คสันหวังบ่ล่ะยิ่งใดเฮา จมูกทรงแจ็คสันหวังบ่ หรือทรงใดว่ามา จมูกทรงแจ็คสันหวังบ่หรือทรงหยัง หรือทรงสินหวังบ่ ข่อยอยากเอาแห้งสิข่อยกับแม่พี่น้องข่อยเฒ่าแล้ว ตัดเส้นได้กระดุมเม็ดแรกออก เฮ้ย FC เห็นเหรอ FC ใส่ใจมาก ดีใจจังมีคนคอยใส่ใจ แบ เขินจังมีคนใส่ใจ ขนาดเส้นได้ยังมองเห็น ขนาดเข็มในมหาสมุทรยังงมเจอ นี่เหรอเขาว่ารักแท้ ขนาดเส้นได้เล็กเดียวยังเห็นเลย นี่แหละเขาเรียกว่าคนใส่ใจ คนที่เขาแบบ รักเราจริงๆ เอา หลงรักหลงรักเลยนี่ ผมหลงรักผมจะชอบคนแบบเอาใจใส่ไหม คือสมัยก่อนเราเป็นคนเอาใจใส่คนอื่นมากพอเรามาอยู่จุดเนี้ย คนที่อยู่กับเราคง ไม่รู้เดีย คันแบบมีคนเอาใจใส่คือสิแบบ หลงรักหัวปากหัวปาม แต่ว่าบังเอิญบ้านมีเลย ยังไม่มีคนเอาใจใส่อะไรเลยข่อยบ่เคยรู้ว่าการเอาใจใส่ได้รับคือข่อยเอาใจใส่พูดนะข่อยเอาใจใส่ว่าการที่คนเอาใจใส่เจ้าของเนี่ยบ่เคยเห็น ไม่เคยเจอเห็นแต่เขาจะเอาใจใส่กันข่อยก็ว่าโอ้เป็นแต่ดีเนาะเพราะปกติแล้วข่อยไม่แต่เอาใจใส่ตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองมาโดยเสมอตั้งแต่เกิดมาสินะ ข่อยบ่เคยได้รับว่าการเอาใจใส่มันเป็นยังไงสินะ มีแต่เจ้าของเอาใจมีแต่ตัวเองเอาใจใส่ตัวเองเท่านั้นแหละ ดีที่สุดกระดุมเม็ดที่สี่ เฮ้ย ขนาดกระดุมเม็ดที่สี่ยังเห็นน่ะ ถ้าอยู่ตรงนี้คือแบบกระโดดหอมแก้มเลยนี่ ถ้าอยู่ตรงนี้คือกระโดดหอมแก้มเลยนี่ ขนาดกระดุมไม่ได้เสียงเห็นเนาะงง ถ้าอยู่ตรงใกล้ๆเนี่ยกระโดดหอมแก้มแล้ว ช่วงนี้เราจะแพ้คนเอาใจใส่นิดนึง ค่อนข้างที่จะแพ้คนเอาใจใส่มากๆ ยุ่งยุ่งยุ่งไม่ต้องมึงไม่ต้องมาเอาใจใส่กูกูเลือดกูแห้งเลือดหน่อยยุ่ง โอ้ย